เอ้ย
เดี๋ยวอ่า
ว่าครับ
เดี๋ยวว่า
อ๋อ
สุขภาพแกก็ไม่ดี เราโต้มันจะต้องอ่า enable mode โหมด Easy Mode เนี่ยนะครับ เพื่อให้ของเดิมมันจะ disable ปิดไปอยู่ แค่นั้นเอง
เอาแค่นี้เลยเหรอครับ
แล้วก็
มาเปิดให้ตัวนี้ใช้ได้
ตัวสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย สองจี ห้าจี ชื่อกับรหัสผ่านต้องตั้งเหมือนกัน
ครับ
ครับ แล้วก็แค่เสียบสายแล้วก็รอมัน copy ข้อมูล
Copy ข้อมูล
ครับ
พอมันเป็น tri-band นะครับ คือผมงงคือพอมันเป็น tri-band ลักษณะเนี้ยครับ คือตกลงก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันปล่อย เก้าร้อย เมกใช่ไหมครับ
นี้จะเป็นอ่า อ่า อันนี้ bandwidth แปดสิบ นะครับ แปดสิบ นะ ส่วนไอตัวนี้เป็นจำนวนเสารับส่งนะครับ สองคูณสอง นะครับ ที่ แปดสิบ bandwidth แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเป็นไอ อ่า Wi-Fi หก นะครับ ก็คือไอตัวนี้มันจะ เป็น Wi-Fi เอ เอ็กซ์
อืมครับ
ก็ปล่อย ปล่อยที่มา Wi-Fi ห้าจี เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ มันก็จะขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ
อืม คือสองเสา
ใช่ครับ
รวมไอ้นี่คือรวมกันแล้วได้พันเจ็ด
ครับ อันนี้เขาเปรียบเปรียบเทียบสอง bandwidth นะครับ ก็คือไอ้ ห้าจี ธรรมดานะครับ กับอ่า ห้าจี ที่เป็น
อ่ะ
เอ เอ็กซ์
เอเอ็กซ์
อันนี้อ่า แปดสิบ เอ ซี
ครับ
มันจะ โมเด็ม ห้าจี ธรรมดามันก็จะมีแค่ แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัว ตัวไอ้นี่จะมาจับละ
อ๋อ ครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือทำทำไมมันปล่อยได้น้อยกว่าครับ ทั้งๆที่ว่า เจ้าตัวใหญ่อะครับ ถ้าปล่อยห้ากิกะเฮิรตซ์ได้พันเจ็ดแต่ทำไมตัวน้อยมันได้แค่เก้าร้อยอะฮะ
ตัวช่องสัญญาณ ปกติไอไอ Wi-Fi มันจะเป็น Half Duplex นะครับ มันก็จะครึ่งอ่า ครึ่งหนึ่งเวลาเวลาเราใช้งานมันก็จะได้ speed ครึ่งหนึ่งของ speed ที่มันปล่อยออกมาเต็มอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อย่างไอตัว Wi-Fi หก นะครับ ก็คือ อ่าตัว ตัวรับ Wi-Fi เครื่องนี้ จับได้สูงสุดอยู่ สองจุดสี่ จิกนะครับ
ครับ
เวลา อ่า test จริงๆเนี่ย ไอตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย มันจะ test ได้ไม่เกินนี้
เพราะว่าอะไรฮะเอออยากรู้
อ่ามันเป็นไอ
อินชิป Intel หรืออะไรวะ
อ่า มันเหมือนมันเป็นขีดจำกัดมันนะครับ ไอตัว Wi-Fi มันจะไม่วิ่ง วิ่งไม่ได้เต็มแบบ full duplex นะครับ มันเป็น half duplex
อ๋อครับ
ไอตามระบบของมันนะครับ
ครับ
ใช่ มันก็เลยจะเวลา test มันจะได้ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ speed Wi-Fi ที่จับได้ อย่างถ้าเกิดเป็นไอตัวมือถือเนี่ยครับ
อ๋อ
จับได้ประมาณเครื่องนี้มันเป็น เอ ซี ธรรมดาก็จะจับได้อยู่ประมาณ แปดร้อย เมกสูงสุด
อ่าครับ
เวลา test ก็จะอยู่สักประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับเต็มที่
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นในพวกเครื่องมือถือที่สเปคแรงๆหน่อยก็มันอาจจะกระโดดไป หกเจ็ดร้อย นะครับ
ครับแล้วเวลา test พวกนี้ก็คือต้องเสียบสาย LAN ใช่ไหม
อ่าถ้าเป็นสองจิกตอนนี้อ่าจะ test กันสองเครื่องพร้อมกัน
อ๋อ
ก็คือตัวเครื่องหนึ่งเนี่ยเสียบแลน แลนก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณสักเก้าร้อยสี่สิบ
อ่าครับ
เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยสี่สิบ ส่วนโน้ตบุ๊กเนี่ยจะได้อยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ
อ๋อครับ
Wi-Fi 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 หก ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาคอมผมไปช่วย test ก็ได้นะฮะ
ครับพอดีเอามาสองเครื่อง
<laughs> test สามเครื่องเลยก็ได้ครับเอาฮาพี่ผมถามอีกอันหนึ่งครับทำไมต้องเป็น
ครับ
tri-band นะฮะ
tri-band มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ายังไงดีนะ มันจะมีไอตัว Wi-Fi สองจี ห้าจี
ครับ
แล้วก็อ่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นช่องสัญญาณ mesh ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับอ่าไอตัว mesh มันจะมีช่องสัญญาณสำหรับรับส่งข้อมูลของมันต่างหากนะครับ
อ่าครับ
ถ้าเราดูจากในคลื่นนะครับ เนี่ยมันจะมีขึ้น สองจี นะครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นไอเส้นที่มันมาทับกันเนี่ยนะครับ
ครับ
คืออ่าตอนนี้จะมีถ้าถ้าเราเห็นจะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ
ครับ
ก็คือตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง ห้าจี แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อหนึ่งสองสาม
แล้วคราวนี้มันจะมีอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นจางๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นท่อสำหรับ รับส่งโดยเฉพาะ
อ่าครับ
ต่างหากเลยนะครับ
ครับ
ของตัวตัวตัว mesh นะครับ
ไอเนี่ยครับ ถ้าเป็นลูกค้าที่ไม่ใช่ blue card อย่างเงี้ยครับเออ black card ผมพูดผิด ถ้ามันไม่ใช่เป็น black card น่ะ ก็จะได้เป็นแค่อันเดียว อีกอันนึงอะครับ มันก็เป็น tri-band เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ตัว
ตัว mesh ก็น่าจะใช่เพราะ
ตัว mesh อีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือมันจะมีแพ็กเกจธรรมดากับ Black ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่างผม black เงี้ย มันมาเป็นสอง ก็คือเราก็จะได้เห็นว่าช่องหนึ่งเอาไว้ส่งสัญญาณเป็นโดยเฉพาะ อีกสองช่องอ่ะก็คือ Wi-Fi เออ ผมถามนิดนึงครับ ไอช่องที่ส่งสัญญาณเฉพาะก็คือ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนอีกสองช่องก็คือปล่อยให้ user ใช้คือห้า กิกะเฮิรตซ์กับ สองจุดสี่
อ่าใช่ครับ
โอเคครับ
ไอตัวนี้ผมคิดว่าถ้าจากตารางนี้นะครับ แตกแตกต่างกันแค่อุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเฉย
ครับ
ๆ ตัวนี้จะมีได้อ่าอุปกรณ์ mesh สองตัว อันนี้ตัวเดียว
อ๋อครับ ครับจริงๆนี่เราเตอร์ตัวนี้กับตัวนี้นี่คือตัวเดียวกันใช่ไหมฮะ
ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าเวลา
อ๋อ
เขาจะอ่าตัวระบบปิดงานจะบังคับให้ต้องเปลี่ยน
บังคับมาต้องเปลี่ยน
ใช่ ถึงแม้จะเป็นรุ่นเดียวกัน เพิ่งเปลี่ยนไปวันเดียวก็ตาม
โอเคครับเมื่อผมสงสัยครับ
ยัง
สมมติว่าเราเสียบสายแลนตรงก้นนะครับ ทุกอันนะตึงตึงตึงอะครับครบสามอันอย่างเงี้ย มันจะได้เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยไหมครับ <laughs> เอาละหาเรื่อง test ตลกละ อยากรู้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ
เราเราลองเสียบกันสามเครื่องเลยไหม
ครับ
ไม่ได้พันสามอะพี่ครับ อันนี้มันคือ Wi-Fi เหรอครับ
Wi-Fi ครับ
Wi-Fi จะได้อยู่ราวๆพันสามพันสี่เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่อ่านะครับ speed ไปไหนแล้ว
โหลดีครับ
เข้ามาเลยเรา
โอเค
อืม
ครับเออหมู่บ้านอะไร
สองแปดศูนย์
ตรง ครับหมู่บ้าน
อยู่ทางขวามือ
สองแปดศูนย์อ่าซอยยี่สิบหกเนาะอ่า
ในวันนี้วิ่งโดยการเสียบสายแลนเหรอครับ
อ่าเสียบสายแลนเข้าตัวนี้นะครับ
ตรงนี้
ตัวเมท
ใช่ครับ
ก็ได้ประมาณเก้าร้อยหกร้อยอัพเก้าร้อย
ครับเดี๋ยวลอง test ครับ ถ้าเราดูจากในตารางเมื่อกี้ก็คือที่เขาเขียนว่า เก้าร้อย นะครับ ก็คือไอ้ท่อรับส่งเนี่ยหากันนะครับ
ท่อรับส่งหากัน
ใช่นะครับ
อ๋อครับ
ไหนจะมีของนี้ป่ะ
ที่ ที่เสียบแรงเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ดูชัวร์ๆครับว่ามัน
มันคือเก้าร้อย
เราเทจากไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมัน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 รับมาจากไอ้ตัวตัวหลักเนี่ยเท่าไหร่นะครับ
ครับผมครับ
เพราะถ้าเกิดเราเอา Wi-Fi เชื่อมเนี่ย มันก็จะดูลำบากว่ามันเชื่อมตัวไหนกันแน่ แต่ถ้าเกิด
อ๋อ
Wi-Fi เชื่อมเมื่อกี้ test ได้พันสี่เนี่ยคือเชื่อมจากตัวหลัก
ตัวหลัก
ถ้าไปเชื่อมผ่านถ้ามันไปเกาะตัวเนี้ยยังไงมันมันมันต้องไม่ได้พันสี่ละเพราะว่าไอ้ท่อรับส่งมันรับส่งกันแค่เก้าร้อย
ครับ ครับ
แต่พอตัวนี้ขยับระยะไปอีก อาจจะไปห้องนี้อ่าชั้นบนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะ drop ลงไป drop ลงไป drop ลงไปนะครับ
อ๋อค่อย drop ไป ครับ
ครับไอวางไว้ชั้นบนหรือในห้องเราอาจจะเห็นสัญญาณเต็ม แต่ว่าที่มันเชื่อมหากันมันก็จะ drop ลงไป
ครับ
เวลา test เราก็อาจจะเสียบสายแลนแล้ว test นะครับ
ครับ
ดูว่า speed ที่มันจับได้จริงๆเท่าไหร่
ครับ
ไหนจะมีของอะไรดีป่ะไม่ได้ยังครับ
ไม่ต้องการกดเลิกไปแล้วไง
เอาใหม่ปะล่ะใจร้อน
อ่ะผมกดนะ
ครับกดไปหมดเลย
อ๋อโอเคโอเค
แรงกว่าแรงกว่า
ก็ได้แค่สองพันกว่ากว่า
สองเครื่องสองเครื่องนี้ต้องสองพัน
รวมรวมรวมกันแล้วก็
อืมสองพันกว่า
สองพันกว่า
นี่เท่าไหร่เก้าสี่เจ็ดเก้าสี่สี่สี่แล้วก็ให้ดีสองพันสอง
อืมอืมเก้าสี่สี่ใช่ครับ
เก้าสี่สี่อันนี้เก้าสี่เจ็ด
อ๋อ พี่ครับขอทะลึ่งอีกอันหนึ่ง
อันนี้ของพี่เนาะ
นะครับ หรือว่าเอาเครื่องพี่ด้วยอีกตัวหนึ่งได้ไหมฮะ ไม่ได้
อีกตัวหนึ่งต้องกับโมเด็มนะครับ
อ๋อ อีกตัวหนึ่งต้อง
ไอ้ตัวนี้มันเป็นช่องแหวนครับ
แวร์ครับ
เออ
ครับ
ลองกดดูก็ได้ครับมา พี่ก็ไม่เคยเล่นอย่างนี้มาก่อนใช่ไหม
ถ้าสองตัวนี้ไม่เคยไม่ไม่เคย
ครั้งแรกเหมือนกัน
เคยแต่
เรามาเล่นกันเถอะอยากรู้
อ่า Wi-Fi คู่กับ สายแลน
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมมาลองดูที่พี่ไปเลย จะได้ไม่ต้อง มาเปิดเบรกใหม่
นะโอเค
อืม
เย็นก็มาสอนกันที่ออฟฟิศ
ครับ
อืม
ครับ หกร้อยสำหรับตัวนู้น ในขณะเดียวกันตัวนี้ก็ ห้าหกสอง
ห้าร้อยหกสอง
โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอขอลองอีกทีนะครับ
ฮัลโหล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ไม่เคยคิดทำอย่างนี้กันสักทีเลยนะ เสียบเน็ตลองเลย
ก็อยากรู้จริงๆ
ขอลองอ่า ลองเครื่องเดียวหน่อยนะครับ
อ่าลองเครื่องเดียวครับ
อืมเมทดื่มเหมือนกันใช่ไหม
อื
หรือมี
ม เมื่อกี้ถ้ารวมกันก็ประมาณพันหนึ่ง
อืม
แต่ไอตัวไอตัวอัปโหลดห้าร้อยเนี่ยมันดึงกันอยู่ละ
อืม
มันรวมกันได้ห้าร้อยกว่ากว่า เมทช่องละเก้าร้อย
อืม
อืม อืม
ก็ผัดกันเทสได้
เดี๋ยวนะ เมทช่องละเก้าร้อย คนละตัวตัวละเก้าร้อย เฮ้ยไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่ใช่สิ
กลับไปสอนผมที่ออฟฟิศแล้วกันเดี๋ยวผมไม่ทันลูกค้าไอ้นี่เนี่ย
อืม
ไปแล้วพี่สวัสดีครับ
นี่ครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับพี่ครับวันวันสุดเลยไหมได้หมดครับแล้วแต่พี่หมดครับ พี่ครับถ้าผมปิดเมทแล้วก็เปิดเฉพาะ Wi-Fi แล้วลองแย่งกันไหมครับ ลองดูไหม
ได้ครับ
มาปิดเลยนะ
ครับ
อ่ะปิดปิดปิดเมททั้งคู่โอเค ยึดเฉพาะ Wi-Fi
เฉพาะ Wi-Fi ครับ
ครับ
จับ Wi-Fi อยู่นะครับ
เอา Wi-Fi กันนะ แบตพี่ๆจะหมดแล้วอะ ไปเลยนะ
ครับผม
พร้อมหนึ่งสองเอาพี่พี่กดขึ้นนี้ด้วยอ่ะ สวัสดีครับ
โอ้
ครับ
ไม่ได้นะพี่
อืม
ความจริง
อืม
อ๋อ พอเครื่องนี้กำลังจะเสร็จ เครื่องนี้ได้อานิสงส์เป็นพันเลยครับ พอเครื่องนี้กดช้าสุด
อ่า เมื่อเมื่อจังหวะที่ไอตัวนี้มันมันดาวน์โหลดมันวิ่งไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาใหม่นะ
ลองดูไหมสักครู่นะฮะ
พี่ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ต้องเซ็นไหมครับหรือไง
ต้องเซ็นครับ พี่ถือไว้ก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่แจรถผม
อืม
แจรถผม
อ๋อ
ไม่เอา
สองจุดสี่ เครื่องนี้สองจุดสี่ไหมครับพี่ ลองลองกดดูก็ได้ฮะ ก็สองจุดสี่ ครับ อันนี้คือกดแค่เครื่องเดียวนะครับ
ครับ ห้าร้อย ห้าร้อยสามร้อยเจ็ดสิบสี่อันนี้เมื่อกี้ประมาณ ประมาณสามร้อย
ไม่งงใช่ไหม ก็คือตอนนี้คือปิดเมทหมดครับ
ครับ
แล้วลองใช้ Wi-Fi เฉพาะตัวเครื่องแม่อย่างเดียว แล้วลองเทสสามเครื่องดูว่า ว่ามันมาระดับประมาณไหน
ครับ
ครับ อืม
นะครับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยขอลองอีกทีหนึ่ง อืมมันขึ้นไม่เท่ากันนะ ตัวนี้บอกเฉลี่ยใช่ไหมครับ ตอนแรกขึ้นไปพันแล้วก็ตกมาสองร้อยยาว แต่เอากราฟตรงนี้ห้าร้อย
ครับ
อืม Wi-Fi ถ้า test ถ้า test สามเครื่องพร้อมกัน เท่าที่ดูน่าจะอยู่ประมาณสักพันหน่อย
ใช่
ๆเท่าที่สามสามสี่ครั้งเมื่อกี้เพราะบางทีอันนึงก็สามร้อยห้าร้อยสามร้อยเงี้ย
ครับ ครับ
น่าจะอยู่ประมาณพันพันหน่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้า test ถ้าถ้า test ไอ เครื่องเดียวเลยอ่ะจะอยู่ประมาณสักพันสามพันสี่ครับ ถ้าตัวโน้ตบุ๊กมาจับสองสองจิกเงี้ยครับ
ครับ